สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณนายไอเดียนะคะ วันนี้ช่องคุณนายไอเดียจะเอาวิธีการทำให้มะม่วงอายุ สี่ ปีเนี่ยนะคะ ดกเต็มต้นแบบนี้ด้วยน้ำหมักรกหมูของเรานะคะ ทำยังไงนะคะ วิธีก็คือเริ่มต้นเลยนะ เราก็จะขุดนะคะ ขุดร่องรอบๆทรงพุ่มของมะม่วงนะคะ แล้วใช้เศษอาหารหรือว่าขี้วัวก็ได้ หรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเลยนะคะ เราจะใช้น้ำหมักรกหมูประมาณหนึ่งกระป๋องนมนะคะ เอามาผสมน้ำค่ะ แล้วก็รดราดลงไปที่ร่องที่เราขุดเข้าไว้นะคะอ๋อครั้งแรกเลยนะคะ เราจะใช้ฉีดพ่นค่ะ คุณนายไอเดียใช้ปุ๋ยนี้แค่สองครั้งนะคะ ครั้งแรกนะคะ เราจะผสมน้ำหนึ่งกระป๋องนมต่อน้ำยี่สิบลิตร แล้วก็ฉีดพ่นไปที่ช่อนะคะ ช่อดอกมะม่วงที่กำลังจะ ปริออกมานะคะ ยังไม่บานนะคะ กำลังจะปริออกมาก็คือ คุณนายไอเดียก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ตอนนั้นนะคะ แล้วครั้งที่สองนะคะ เราก็จะมารดราดโคนต้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ดินที่เราขุดเนี่ยแหละค่ะ กลบลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้ดูสวยงามตานิดนึงนะคะ ที่โคนมะม่วงนะ แบบนี้เลยนะคะ น้ำหมักรกหมูของเรานะคะ เขาจะมีกรดอะมิโนต่างๆนะคะ แตกต่างจากปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก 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 นะคะ เพราะว่าปุ๋ยเคมีเขาก็จะมีแค่ไนโตรเจน โพแทสเซียมนะคะ ฟอสฟอรัสนะคะ แต่ว่าน้ำหมักของเรามีกรดอะมิโนมากมาย เพราะว่าเราหมัก นะ เราหมักมาได้สองปีกว่าแล้วนะคะ เวลาการหมักจะทำให้ กรดอะมิโนของเนื้อสัตว์เนี่ยออกมานะคะ ทำให้ผลไม้ผักผลไม้มะเขือส้มทุกอย่างผักสวนครัวเนี่ย มีขนาดใหญ่แล้วก็มีลูกดกเต็มต้นเลยนะคะ พร้อมยังป้องกันแมลงทุกๆอย่างครบจบเลยค่ะ น้ำหมักรกหมูหรือน้ำหมักหัวปลาเนี่ยนะคะ เราต้องหมักให้หนึ่งปีขึ้นไป กรดอะมิโนทุกๆชนิดในเนื้อสัตว์นะคะ เขาจะออกมาทำหน้าที่ให้ประโยชน์กับพืชนะคะ พืชผักของเราเนี่ยจะโตเร็วนะคะ ต้นใหญ่นะคะ เป็นสูตรของอาจารย์ธงชนะนะคะ เพื่อนๆลองเซิร์ชเข้าไปดูได้เลยนะคะ อาจารย์ธงชนะปลูกผักคะน้าเนี่ยต้นละสองโลสามโลนะคะ เพราะว่าใช้น้ำหมักหมูนี่นะคะ ก็ช่องคุณนายไอเดียนะคะ ก็เน้นนะคะอยากให้เพื่อนๆได้ไปทำเองนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่อยากเสียเวลาทำโอ้ยหมักตั้งปีสองปีนะคะ โอ้ยรอไม่ไหวอยากจะใช้ตอนนี้เลยนะคะ ช่องคุณนายไอเดียก็มีแบ่งปันให้นะคะ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ เอาไปใช้หรือว่าเอาไปขยายเชื้อต่อนะคะ วิธีขยายนะคุณนายไอเดียก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ช่องคุณนายไอเดียก็เอามาจัดโปรนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เอาไปทดลองใช้กันก็คือ หนึ่ง ขวดนะคะ ปริมาณ หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ เราจะจำหน่ายอยู่ที่ราคาขวดละ หนึ่งร้อย บาท รับ สอง ขวดเราจะแถมให้ หนึ่ง ขวดเลยค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ช่อง YouTube นะคะ รีบทักมาด่วนๆเลยนะคะ ช้าหมดนะคะ มีไม่เยอะเลยค่ะ วันนี้ต้องขอสวัสดีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ